ไปกูก็ไปอยู่แล้วกูไม่อยากอยู่กับมึงหรอกอีลกหมา
โอ้โหลกหมา
ไปไปไป
อืมลกหมา
ไม่ต้องซูมนะ
นี่
จ้องจ้องขนาดนี้จะดูไส้ลิเกม
รูปร่างเหมือนลำไส้หมามึงอะ เหมือนลำไส้หมาเหมือนม้ามเหมือนม้ามที่อยู่ในตัวของจิ้งเหลนน่ะ
โอ้มึงคิดว่ามึงสวยตายเลยอีกระเพาะแพะ มึงไอ้อีเล็กตีนหมา มึงเคยส่องหน้ามึงไหม มึงเนี่ยหน้าคู่กับเมนมึงรู้ตัวเปล่า ไปไหนก็ไปไปเกลียดขี้หน้ามึงไปอีสบู่บูด
สบู่บูดสบู่บูดก็มาโอ้เจ็บปวดมากเลยนะเนี่ย
หน้าเหมือนปลาดุก
โอ้ปะดกปะดก
อีไฮยีน่า
ไม่นะก็มาแล้วเนี่ย
นี่อีใบก้อนเหลือง
ไปก็ โอ้ยเห็นหมัม ไอเห็นหมัม นี่นี่นี่ดูนี่นี่ดูดูกางเกงนี่โถ่ไอ้เคียตึงไป ทำไม มึงดูนี่นะอุจาดไปอุบาทอนาถา
อ่ะมีอะไรว่ามา มีอะไรว่ามา
เดี๋ยวกูนึกก่อนเดี๋ยวกูนึกก่อน นึกไม่นึกไม่ออกเลยนะ
ว่ามา เออนึกไม่ออกเออนึกไม่ออกมีอะไรว่าเออเออเออ
ว้าย ไอ้ขี้ไป
เอออะไรกินไปไอ้ไก่ปิ้นเออเออเออว่ามามีอะไรพูดมามีอะไรพูดมาเลย อะไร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 
เดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดกันคิดกัน คิดกัน มีอะไรพูดมาเลย มีอะไรพูดมาเลย
อะไร อะไร
กระซิบมันนะหัวหน้ากระซิบมันนี่ด่าผมอ่ะ
ไม่มีอะไร เปล่า
เมื่อกี้ไอเห็นตั้งแต่ไอเห็นหม่ำแล้ว
เป็น อืม
ผมเห็นปากขยับอยู่ไอเคียตึงไปด้วย
เห็น ไม่เห็น
อย่าอย่าอย่ามึงอย่าไปหาว่าเขาเป็นหัวหน้าเขาพูดงั้นได้ไง
เขาไม่ได้พูด
เขาไม่ได้พูด
เอาดีๆอ่ามึงมีอะไรมึงว่ามาอ่ะ
เออ มึงยังนี่
อ่ามึงว่ามา
เดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดกัน เออเออเออ อ่าไอ้เจ๊กเลี้ยว
โอ๊ ย
ไอ้เจ๊กเลี้ยวอ่ะได้ยินนะเจ๊กเลี้ยวอ่า
มึงไปยืนไปเดี๋ยวกูคิดก่อน
อ่า อะไรนะไอ้ไอ้บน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 
ไอ้
หูไม่ดีนี่หีหลัง
โอ๊ย
เฮ้ยทะลึ่ง
โอ๊ย
ใคร
พูดอะไรเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย
ผมไม่ได้ทะลึ่ง
มึงเขาถ่ายกันเต็มเลยนั่น
กูไม่ได้ทะลึ่ง หีหลังคนจีนนะ
แปลว่า
คนจีนหีหลังแปลว่าหูตึง หีหลังหูตึง
อืม
หูตึง
เออมึงไม่ได้ยินใช่ไหมล่ะ
เอ้า แล้วถ้าหูไม่ตึงอ่ะ
อ่ะหีไม่ได้ลังไง เคลียร์ตึงไป ไปเลยนะ อีเหียตึงปี
ไว้โข่งเท่าไอเอ้ย ไปไปไป
กระติบอีกแล้ว
ไป
คุณครับหันหน้ามาคุยกันเถอะครับ
ค่ะได้ค่ะ รู้ สาม ไม่รอด